ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
อย่าล้ำเส้นทหารไทยประชิดตัวแสดงพื้นที่อธิปไตยทันทีหลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเขมรนำกำลังบิ๊กทหารชุดใหญ่บุกปราสาทตาเมือนธม ทหารไทยตอบโต้บ้างเข้าประชิดตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเขมรและกลุ่มบิ๊กทหารเขมรทันทีหลังนำกำลังทหารจำนวนมากบุกเยือนปราสาทตาเมือนธม ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งอ้นจะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันที่ทาง The Critics และก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะไปติดตามกันเยอะๆนะคะตั้งแต่เกิดเรื่องครั้งที่นายพลเนี้ยวงของกัมพูชาและกลุ่มแม่บ้านขึ้นมาร้องเพลงชาติปลุกใจที่ปราสาทตาเมือนธมซึ่งบริเวณดังกล่าวนั้นเป็นพื้นที่ฝั่งไทยดูแลค่ะเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนทำให้เกิดความไม่พอใจของทหารทั้งสองฝ่ายเพราะว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็รู้มาตลอดค่ะว่าพื้นที่นี้ห้ามมีการแสดงสัญลักษณ์ของประเทศไม่ว่าจะของกัมพูชาหรือไทยก็ตามแต่ทางด้านของนายพลเขมรก็ยังแหกกฎจึงถือว่าเรื่องนี้เป็นความตั้งใจยั่วยุและมีเหตุผลทางการเมืองอย่างชัดเจนเพราะต่อมาคนระดับสูงของกัมพูชาก็ตื่นตัวเรื่องปราสาทตาเมือนธมเป็นของใครกันแน่นักการเมืองทหารชั้นผู้ใหญ่ของเขมรแห่แวะเวียนกันมาเยี่ยมเยียนไม่เว้นแต่ละวันล่าสุดเมื่อวันที่ 6 มีนาคม 68 ทางด้านของวัฒนานานุ่วมหรือพี่เล็กนักข่าวอาวุโสสายทหารชื่อดังก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเขมรบุกถึงที่พร้อมบิ๊กทหารเขมรชุดใหญ่เยี่ยมทหารเขมรชายแดนรุดขึ้นเหยียบปราสาทตาเมือนธมแต่ยังดีที่ทหารไทยบุกเข้าประชิดตัวทันทีเพื่อแสดงอาณาเขตอธิปไตยของไทยโดยมีรายละเอียดบอกว่าพลเอกเตียสเรยฮารัฐมนตรีว่าการกลาโหมของกัมพูชาลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเยี่ยมทหารกัมพูชาภูมิภาคที่ 4 และภูมิภาคที่ 5 แสดงความเป็นเจ้าของด้วยกันขึ้นมาเยี่ยมทหารเขมรที่เฝ้าอยู่บนปราสาทตาเมือนธมร่วมกับทหารไทยและเข้าไปไหว้รูปปั้นสวดมนต์โดยมีทหารไทยมาต้อนรับและแสดงอาณาเขตที่ทหารไทยและกัมพูชาแบ่งพื้นที่คนละครึ่งตัวปราสาทพลเอกเตียสโรยฮาโพสต์ด้วยว่าวันนี้ตนเองและผู้บังคับบัญชาในกระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้เดินทางมาเยี่ยมกองทัพบกในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาและอาศัยโอกาสนี้ในการเยี่ยมพี่น้องของเราที่ปราสาทตาเมือนธมซึ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามประเพณีของกัมพูชาอยู่ที่นี่และได้สวดมนต์เพื่อให้ปกป้องราชอาณาจักรกัมพูชาประชาชนชาวกัมพูชาและนำมาซึ่งสันติภาพพร้อมระบุค่ะว่าขอบคุณสันติภาพและระบุว่าการเมืองแบบวินวินจะนำมาซึ่งสันติภาพและความเป็นเอกภาพของชาติซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 68 ทหารไทยก็ได้กั้นผ้ายางสีเขียวค่ะเพื่อแบ่งฝั่งประเทศไทยเขมรอย่างชัดเจนก่อนหน้าที่นักการเมืองเขมรจะเข้ามาในพื้นที่ และทหารไทยก็ได้ชี้แจงไปแล้วว่าพื้นที่ดังกล่าวนี้เป็นของฝั่งไทยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ